วิธียกเลิกการเชื่อมต่อและรีเซ็ต gps tag hoco E100 ขั้นตอนแรกเข้าแอปพลิเคชัน Find My ในมือถือของทุกคน จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุด และกดนำสิ่งของออก ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆรอสักครู่ ได้ยินเสียงแบบนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อย ถ้าตัวสัญญาณ GPS หายหรือผิดปกติก็สามารถรีเซ็ตหรือคืนค่าโรงงานได้ โดยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ให้ทุกคนหมุนหน้าปัดที่มีโลโก้ hoco ไปทางซ้ายหรือทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นนำตัวหน้าปัดออกจะเห็นถ่านด้านใน ให้ทุกคนถอดตัวถ่านกระดุมเข้าออกติดกัน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อใส่ถ่านกลับเข้าไปจะมีเสียงดังขึ้น ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เมื่อใส่ถ่านกลับเข้าไปจะมีเสียงยาวดังขึ้น ถ้าเป็นไปตามคลิปถือว่ารีเซ็ตสำเร็จ หากมีปัญหาหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถทักแชทถามแอดมินหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย hoco E100 gps Tag ติดตามของหาย ของแท้ดูแลจริง รับประกัน 1 ปี ต้อง hoco by Firemax เท่านั้น